สวัสดีค่ะทุกคนจ้า มาจ้าเด้อมาเด้อ กินข้าวจ้าทุกคน <laughs> ข้าวกับน้องมาจังจ้าอะไรลูกเป็นอะไร นี่มันดาดนี่เหรอ เอาแม่จะออกมา แม่มีข้าวเย็นจ้าแล้วก็ต้มจ้ะทุกคน ต้มแซ่บแล้วค่ะเด้อมันดาดดีหลาแล้ว เออแม่เอากันไว้นี่ จ้ะต้มแซ่บใส่ตับนะทุกคน ต้มใส่ตับจ้ะ มันห่อนเลยค่ะ มันจะบดาดเหรอที่มัน มา มันดาดลูก <laughs> ไม่ได้เขาอุ่นเขาเพราะว่ามันเหนียวเนาะ แก้วสมจ้าแก้วสม ข้าวเหนียวก็ได้ว่าบ่อุ่นจ้ะ เอาญี่ปุ่น ตับใส่แล้วก็เอาขึ้นรถแม่จังบ่มากันนี่ไหมคะนะบ่มากัน สุก แห้งสุกมันแข็งแล้วจ้ะนะ ใส่ญี่ปุ่นก็เฮ็ดดีดีจ้ะเขาล้างมาดีดี ดัด ขยับมาสิลูก แม่ก็ตกก้อนมันก็ขยับมา เออฮะ เนี่ยทุกคน ตับหวาน มันแซ่บจ้ะให้เป็นข้าวต้มตับ เดือดจะเดือดต้มแซ่บ
おもちゃんこれ食べてこれ。ここじゃダメ。食べちゃダメ。
ก็แม่กินอยู่นะ รีบข่าวคุณแม่ไปเนาะเออ
まちゃんこれ食べたい顔とか。パンマークない。
เนาะเนาะ
スズない。ハンバーグ。
มาเกิดหน้าก็กินให้หมดก่อน
まあ
ตอนนี้แม่มา
ไม่ちゃん
อะไรหนูจะกินเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะจกนะจะจกอ่ะจะจก แซ่บผักจ้ะพี่น้องมันสมมันแซ่บเนาะ ตับหวาน แค่โดนมันแข็ง ฮะ ให้กับร่องหลดตับอยู่ จะใส่เขาต้มมาแล้วจ้ะ ขอแม่มาแม่ <laughs> จกหน่อย <laughs> เอาไปว่าจกเลยเอาไป
โอเค
แบ่งเขา
โอเคนะแม่
ก็หนูกินไหมล่ะ ตัวเองไม่กิน
ちっちゃい
แล้วแม่หุงให้ใหม่ค่ะ จะกินใช่ไหมแม่หุงให้ใหม่เนาะ หุงไว้ตั้งเยอะ <laughs> มาแป้งข้าวเหนียวเขาจ้ะทุกคน เดี๋ยวหายใจ มันจับใจอ่อน ไปหอมญี่ปุ่นเนาะหอมหัวหอมอันไว้เป็นหัวจ้ะหอมลำใหญ่ๆเห็นไหม ซื้อมาแล้วพอดี ไม่ได้เห็นหยังกินมาใส่ต้มแซ่บพอดีเลยจ้ะ แจ่วพริกอันนั้นธรรมดา พริกผงธรรมดา
風船ちっちゃい。風船。
เออมันก็ออกลมมันออกนะลูกนะ
空気空気空気プーっとちょっと空気。
ลมมันออกเดตะคุกิ
空気だったね。まだまだ空気まだまだ
จ้า
空気が出た。
เอาคนหนึ่งคน เหนียวญี่ปุ่นแซ่บเหมือนเดิมจ้ะ มาถ้ามันนั่นนั่นแล้วมันจะเหนียวดีจ้ะ
まちゃんちゃんとび。
จ้า มันจะเป็นเดือนแล้วนะลูก
けいちゃんお
ตั้งแต่วันเกิดหนูนะ
お家来てね。
จ้าจ้า
お家けいちゃん
รีบกินลูกรีบกิน
来てね。
อ่าฮะ ผมนี่ครับขามแนวขาม ครับเลยเนาะ
マママ辛い。
เอา โดนกินเถอะ มาสิลาบ น้ำซุปบักนาวจ้ะทุกคนจ้ะน้ำซุปบักเลมอนเนาะ แล้วต้มแซ่บใส่บักขามไหม รับหวาน น้าจางก็กินกับแฮมเบอร์เกอร์จ้ะ เอาแม่เนื้อ อะไรเต้นลูก ว่างมันจะส่วน อันนี้ยังไงก็ใส่ตาแม่เลย มันก็เด่นใส่ตาแม่เลย อร่อยค่ะทุกคน แซ่บจ้ะเนาะ ร้านญี่ปุ่นมันไม่ขายไทยตัน ต้องไปร้านเอเชียนะ ของแปลกๆ ร้านญี่ปุ่นแท้ๆบ่ใครไม่ขาย ไข่อ่อนเขาก็เฮ็ดกินนะเนี่ย ไข่อ่อนเขาเอามาต้มใส่โซยุอย่างเขานะใส่แบบนี้ อันนี้ญี่ปุ่นดีขนาดจ้ะเหนียวดีขนาดพี่น้องเลย ถ้าอุ่นนี่บ่เป็นทาเด้อจ้ะมันนุ่มอยู่ แล้วบ่ฮ้อนเท่านั้น ลงยังไง เอามาแม่มากินเนี่ย มันเป็นของข่าว นี่จ้ะ ให้ของข่าวเรียนยังไม่ได้จ้ะ นั้นมันบอกแม่เอาไปอุ่น เอามาเกิดมาอีกก่อนหนึ่งแม่เอาไปอุ่นมาให้ กินบ่บ่เนี่ย คนข้าวเหนียวครับ กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ป้าหน่อยกินข้าว <laughs> ป้าหน่อยจกข้าวเหนียวญี่ปุ่น จกข้าวเหนียวญี่ปุ่นลาวน้อย เอาจกข้าวเหนียวค่ะ บ๊ายบายค่ะก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่รับชมจ้า น้องมะลิจังค่ะทุกคนจ้า ต้องหัวไม้ด้วยจ้ะ <laughs> จุ๊บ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  บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ